สวัสดีครับ สวัสดีแฟนๆลิเวอร์พูลทุกท่านนะครับ ลิเวอร์พูลของพวกเราก็เอาชนะวูล์ฟแฮมป์ตันได้นะครับ แบบเสียวๆนะครับผม มาดู 11 ผู้เล่นตัวจริงนะครับ วันนี้ รักษาประตูนะครับอลิสซงเบเกอร์ครับแอนดรูโรเบอร์สันครับเวอร์จิลฟานไดครับ โคนาเต้ครับผมเทนอาโน กลางแม็กก้านะครับไลอันกาเวนแบกโซบอลไลนะครับ หน้าขวาโมซาร่านะครับ หน้าซ้ายเป็นหลุยส์ดีอาร์ต หน้าเป้าเป็น โรต้านะครับผมเกมนี้ก็ครึ่งแรกได้ประตูจากโคนาเต้นะครับผมกระโดดโขกเข้าไปนะครับทำให้ลิเวอร์พูลขึ้นนำ1-0นะครับ ในนาทีที่ 45 บวก 2ครับผมครึ่งหลังลงเล่นในนาทีที่ 61 นะครับ โจต้าก็ถูกทำฟาวล์นะครับผมลูกนี้ชาร่าก็ เป็นคนสังหารจุดโทษนะครับทำให้ลิเวอร์พูลขึ้นนำ จากนั้นก็ทำอะไรกันไม่ได้นะครับผมจบเวลาการแข่งขันลิเวอร์พูลก็เอาชนะ วูล์ฟแฮมป์ตัน ได้นะครับผม2-1ครับ ใจหายเหมือนกันครับเพราะว่า กลัวเขาตีเสมอได้นะครับลิเวอร์พูลครองบอล 56% นะครับแล้วก็ผ่านบอลแม่นยำ 85% นะครับ ยิงเข้าเป้านะครับคือยิงตรงกรอบนะครับ 6 ครั้งนะครับเตะมุม 10 ครั้งนะครับ มาดูตารางคะแนนนะครับผม ลิเวอร์พูลขึ้นนำเป็นจ่าฝูงนะครับผม แข่งไป 6 นัดนะครับ มี 15 แต้มนะครับผมแมนซิตี้ก็แข่งไป 6 นัด มี 14 แต้มครับอาร์เซนอลก็มี 14 แต้มครับ